คำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เดือนมิถุนายนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ตอนนี้ดาวนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์พุธนะคะและดาวศุกร์นะคะได้ย้ายออกจากคนลัคนาราศีเมษนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะ ซึ่งจะส่งเสริมชาวลัคนาราศีเมษเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูกันที่ดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมษกันนะคะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงระยะเวลาเดือนมิถุนายนทั้งเดือนเลยนะคะ จะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีเมษเนี่ยมีกำลังวังชา มีความกระตือรือร้น มีความขยัน มีพลัง อันมหาศาล มีเรี่ยวแรงจะทำการนู่นการนี่นะคะ เป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากว่ามีดาวตัวเองก็คือดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนราศีเมษนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นเอง ซึ่งดาวอังคารนี้เป็นดาวประจำตัวคนลัคนาราศีเมษและมาอยู่ในเรือนราศีเมษเองนะคะ ก็จะทำให้ดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งนะคะ เกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งแห่งความมั่นคงอุดมสมบูรณ์หนักแน่นนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะมีพละกำลังนะคะในการต่อสู้ดิ้นรนนะคะทำกิจการงานนะคะ มีความกระตือรือร้น มีความปราดเปรียว มีความขยันขันแข็งดี สู้งานเป็นพิเศษนะคะ คนที่ตกงานอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะแนะนำให้หางานให้ได้ก่อนวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ เพราะหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ยดาวการงานคือดาวเสาร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยเขาจะเดินมนนะคะ เดินวิปริตนะคะทำให้เรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสที่ลดน้อยถอยลงไปนะคะ แต่ถ้าหากคุณแอพพลายงานนะคะ แบบยื่นสมัครเข้าทำงานนะคะในช่วงระยะเวลา สอง อาทิตย์นี้วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีงามมากๆนะคะ หากคุณนะคะได้รับโอกาสในการเรียกเข้าสัมภาษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทสัมภาษณ์เองนะคะ หรือว่าฝ่าย เอช อาร์ สัมภาษณ์เนี่ยคุณโชว์ถึงความตั้งใจความขยันทำงานนะคะ พูดแสดงออกนะคะในการที่คุณมีความกระตือรือร้นเรื่องการทำงานมากๆเนี่ยก็จะเป็นผลดีนะคะในเรื่องของการที่เขาอาจจะเลือกคุณคัดเลือกคุณเข้ามาทำงานก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าดาวอังคารนี้เป็นดาวแห่งความขยันขันแข็งนะคะ ทายอังคารให้ทายความกล้าแข็งขยันนะคะ ดังนั้นคนลัคนาราศีเมษถ้าคุณชูในเรื่องของความขยันความตั้งใจความมุ่งมั่นนะคะ ความกระตือรือร้นในการที่อยากจะทำงานเนี่ยก็จะมีโอกาสในการได้งานสูงมากๆค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีในเรื่องการงานของคุณมากๆ มีเครดิตดีๆ มีโอกาสดีๆ เจ้านายผู้ใหญ่นะคะ เห็นศักยภาพการทำงานของคุณ แล้วก็ให้โอกาสดีๆ ในเรื่องช่องทางการทำรายได้นะคะ จะเป็นเดือนที่เจ้านายผู้ใหญ่นะคะ เห็นความขยันของคุณนะคะ เห็นหยาดเหงื่อกำลังแรงกำลังกายของคุณนะคะ ที่คุณพยายามต่อสู้ดิ้นรนในการทำงานนะคะ หากคุณทำงานที่ไม่ได้ต้อง รู้สึกว่าต้องใช้กำลังแรงกายอะไรสูงเนี่ยเจ้านายผู้ใหญ่เขาก็จะเห็นว่าคุณเนี่ยการทำงานของคุณเนี่ยมันมีเครดิตที่ดีนะคะให้ความไว้วางใจคุณมากเป็นพิเศษนะคะแม้ว่าคุณจะเป็นลูกรักเจ้านายผู้ใหญ่อยู่ตอนนี้เพราะว่ามีดาวเจ้านายผู้ใหญ่อยู่นำหน้าตัวเองนะคะคุณจะดูเป็นที่เอ็นดูแก่เจ้านายผู้ใหญ่มากเป็นพิเศษนะคะแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นก็ตามคุณอย่าแสดงอาการนะคะอย่าแสดงให้ผู้ร่วมงานรู้สึกหมั่นไส้คุณนะคะเพราะตอนนี้เนี่ย เด่นมากไม่ดีนะคะเด่นมากจะเป็นภัยเพราะว่ามีราหูนะคะอยู่ในเรือนวินาศแก่ตัวคุณเองนะคะอาจจะโดนนินทาว่าร้ายหรือว่าหักหลังหรือว่าในรูปแบบของการที่อื่นๆที่เขาไปพูดต่อกันที่ทำให้คุณเสียชื่อก็ได้ค่ะแม้ว่าลักษณะการงานของคุณในเดือนมิถุนายนจะเป็นไปในรูปแบบที่ดีนะคะก็คืออยู่ในจุดที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องเหนื่อยหนักอกหนักใจนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลนะคะลักษณะการงานอยู่ในจุดที่ดีมากๆแล้วคุณก็อยู่ในเดือนที่ขยันขันแข็งมีกำลังวังชาในการต่อสู้ในการไฟท์นะคะเรื่องการงานบุกเบิกนะคะหรือว่าดิ้นรนหรือว่าแบบขยันขันแข็งมากๆเลยนะคะในช่วงเดือน มิถุนายนนะคะแต่หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะดาวการงานของคุณนะคะคือดาวเสาร์เนี่ยของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเขาจะมีการเดินมนนะคะเดินวิปริตนะคะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยไม่เป็นไปในตามที่คาดหวังไว้ก็ได้ในบางประการไม่ใช่ทุกประการหรือว่าทุกเรื่องนะคะอาจจะเป็นในลักษณะที่ เรื่องความเจริญก้าวหน้าเนี่ยอาจจะถูกดองนะคะอาจจะ ขอยื่นความช่วยเหลืออะไรก็อาจจะไม่ได้รับผลตอบรับโดยทันทีหรือว่าดีลงานดีลกับลูกค้าไว้นะคะก็อาจจะมีการล่าช้ามีการตัดสินใจนานมีการต้องรอคอยนะคะหรือหากคุณยื่นงานยื่นโปรเจกต์อะไรไปเนี่ยลักษณะงานของคุณมันก็อาจจะไม่ได้ถูกตอบรับยินดีนะคะหรือว่าให้เข้ารับงานนั้นให้ได้รับโปรเจกต์งานนั้นแบบทันทีทันใดมันต้องเป็นงานที่มีลักษณะความยืดเยื้อสูงนะคะแล้วก็เป็นงานที่ต้องรอคอยนิดนึงกว่าจะสำเร็จสมหวังนะคะหรือนะคะคุณจะต้องมีการรับผิดชอบงานเก่านะคะที่เคยทำไว้แล้วรู้สึกว่ามันเสร็จไปแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะมีงานที่ต้องกลับไปแก้ไขนะคะต้องไปดูแลเพิ่มเติมนะคะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีงานที่เข้ามารับผิดชอบเพิ่มเติมเยอะมากขึ้นหรือทำงานหลายหน้ามากขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามีดาวเกตนะคะได้ย้ายออกจากเรือนลาภะนะคะเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะนั่นเองทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยจะต้องมีการรับงานที่วุ่นวายมากขึ้นอาจจะทำงานหลายหน้าวิ่งวุ่นในเรื่องการงานมากขึ้นนะคะแต่ความวิ่งวุ่นในเรื่องการงานเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามลักษณะของดาวเสาร์ที่เดินมนด้วยนะคะการที่ดาวเสาร์เดินมนเนี่ยแม้ว่าคุณจะรับงานหลายหน้านะคะหรือว่ามีงานเก่าเข้ามาเพิ่มเติมที่ดึงคุณกลับไปทำใหม่ไปพัฒนาใหม่ไปแก้ไขใหม่ก็ตามเนี่ยมันก็จะให้ผลในลักษณะที่ทำทำไปหยุดหยุดนะคะทำไปหยุดทำไปแล้ว ไม่ต่อเนื่องทำไปต้องมีการเว้นจังหวะนะคะมันจะอึดอาดนะคะมันต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าด้วยความที่ดาวเสาร์เขาเดินวิปริตนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะคะต้องการความรุดหน้าอย่างรวดเร็วหมายความว่าอยากจะปิดงานจบนะคะอยากจะปิดยอดจบอะไรแบบนี้นะคะให้ทำนะคะหรือให้นัดลูกค้านะคะให้ดีลงานกับลูกค้าก่อนวันที่สิบห้ามิถุนายนก็จะได้รับผลดีมากที่สุดค่ะในเรื่องการงานสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะผู้ประกอบการหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจขนาดเล็กนะคะจะเป็นโอกาสที่ดีที่สินค้าบริการนะคะที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะหรือประสบความสำเร็จอย่างดีก็ตามแล้วก็หายไปตามเวลานะคะหรือว่าเอ่อไม่ได้เป็นสินค้าบริการที่ได้รับความนิยมแล้วนะคะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะการที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินถอยหลังนะคะหมายความว่าคุณสามารถที่จะนำสินค้าบริการที่มันเคยเอาไปแล้วนะคะที่มันคนไม่ได้ให้ความนิยมแล้วนะกลับมาพัฒนาต่อยอดใหม่นะคะอาจจะเป็นจุดที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะเป็นจังหวะที่สินค้าเก่าๆจะได้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งนะคะหรือว่าบริการที่คุณเคยให้บริการไปแล้วคุณ ยุบมันทิ้งไปนะคะหรือไม่ได้ให้บริการต่อเนื่องเนี่ยแล้วคุณดึงกลับมานะคะให้มีบริการด้านนั้นใหม่เนี่ยซึ่งมันอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ค่ะดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะในเดือนมิถุนายนเนี่ย เอ่อเกี่ยวข้องกับในเรื่องการทำงานเก่าๆนะคะดีลงานกับลูกค้าเก่านะคะหรือแม้กระทั่งบริการเก่าๆที่คุณเคยให้บริการแล้วคุณยุบไปหรือว่าสินค้าเก่าๆที่คุณเคยขายแล้วคุณไม่ได้รับมาขายต่อนะคะจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งค่ะเพราะว่าเป็นไปตามพื้นดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษในเดือนนี้นั่นเองค่ะดวงการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนนะคะจะเป็นเดือนที่มีความสุขในเรื่องการเงินอย่างที่สุดนะคะสิบสองเดือนก็คือตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ยมิถุนายนเป็นเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะคะคุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินนะคะได้โชคได้ลาภแบบฟุกๆมีลาภผลนะคะที่คุณเคยดีลไว้ที่คุณเคยแสดงออกที่คุณเคยพูดจาที่คุณเคยโน้มน้าวใครไว้นะคะหรือว่าที่คุณเคยติดต่อประสานงานนะคะว่าจะขายนู่นหรือให้เขาเลือกซื้ออันนี้หรือแบบคืออะไรก็ตามที่คุณเคยติดต่อประสานงานดีลงานไว้นะคะมันจะได้รับความ say yes นะคะในเดือนนี้นะคะในช่วงจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่คุณเนี่ยมีความสุขสมหวังในเรื่องการเงินมากๆนะคะการเงินที่คุณรอคอยไว้นะคะโบนัสนะคะเงินตกเบิกนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องลาภผลโชคลาภเรื่องการเงินได้แบบฟุกๆงงๆนะคะหรือว่ามีคนมาเปย์คุณนะคะมีคนมาช่วยเหลือการเงินของคุณมีคนให้เงินคุณนะคะเพราะว่าความเสน่หาในตัวคุณเนี่ยมันก็จะมีโอกาสมากๆในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะโดยเฉพาะ ในครึ่งเดือนแรกนะคะก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองมิถุนายนนะคะประมาณสิบกว่าวันนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินวาสนาการเงินสูงลิบลิ่วเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนหรือมีโชคลับๆนะคะที่ได้เงินก้อนแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเป็นจังหวะที่คุณพูดจาอะไรเนี่ยก็มีแต่คนที่อยากจะเอาเงินมาให้คุณนะคะหรือว่า ดิวงานอะไรเนี่ยเขาก็อยากจะเซเยสกับคุณทางนั้นเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากมีดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินของคุณแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวดีดาวมงคลดาวสวรรค์นะคะเป็นดาวเทวดาที่จะมาให้คุณในเรื่องการเงินของคุณเพราะเขามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีดาวอาทิตย์นะคะที่เข้ามาเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสด้วยนะคะสองตัวนี้ให้ผลดีในเรื่องการเงินของคุณแล้วเนี่ยยังมีดาวศุกร์นะคะที่เป็นดาวการเงินของคุณเนี่ยเข้ามาร่วมอีกด้วยนะคะดาวศุกร์เป็นดาวประจำเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเองนะคะมาได้ตำแหน่งที่ดีในเรือนราศีพฤษภเป็นเรือนเจ้าบ้านของตนเองได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงหนักแน่นอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยทำให้เรื่องการเงินของคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะดาวพุธยังย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะดาวพุธนี้เข้ามากลุ่มกันกับดาวอาทิตย์นะคะดาวพฤหัสนะคะดาวศุกร์นะคะสี่ดวงนี้นะคะจะมีผลในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เรื่องการเงินของคุณเนี่ยแบบมีความสุขสมหวังสมใจนะคะแบบมีโชคฟุกๆได้เงินง่ายๆนะคะรวยแบบงงๆรวยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวด้วยเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจากเรือนวินาศนั่นเองวินาศแปลว่าไม่ทันรู้ตัวมาแบบงงๆฟุกๆนะคะและการที่ได้เงินก้อนใหญ่ครั้งนี้อาจจะได้จากความเสน่หาการที่คุณเป็นคนน่ารักพูดจาดีนะคะการที่คุณมีวาทศิลป์มีการพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนเก่งเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจานะคะการพูดจาของคุณนะคะจะนำเงินนำทองมาให้คุณเหมือนคุณมีสาลิกาลิ้นทองนะคะจะเป็นจุดที่พูดจาอะไรคนก็เชื่อถือนะคะพูดจาอะไรก็ดึงดูดนะคะอยากจะปิดยอดขายอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็คือสามารถทำได้โดยง่ายเลยนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ของความสมหวังนะคะพอเขาเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณทำให้คุณมีความสมหวังในเรื่องการเงินสูงมากๆนะคะนอกจากจะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ที่เป็นกลุ่มดาวแห่งความสมหวังเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณแล้วนะคะยังมีดาวพฤหัสด้วยนะคะไอ้ดาวพฤหัสนี้แหละมันทำให้เกณฑ์ในเรื่องของเอ่อสี่โง่ลักนะคะในเรื่องของการที่คุณมี ความโชคดีในเรื่องการเงินใหญ่ๆก้อนใหญ่นะคะมันจะมีโอกาสที่ดีนะคะมีความหวังในเรื่องการเงินนะคะมีโอกาสได้รับเงินก้อนเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะคะจะมีโอกาสที่ดีที่จะได้รับเงินก้อนสมหวังในเรื่องการเงินหากรอคอยเรื่องการเงินอยู่นะคะมีโอกาสสมหวังสูงมากๆสำหรับคนชาวลัคนาราศีเมษนะคะแต่หลังจากวันที่สิบสองมิถุนายนไปนะคะเขาจะมีการสลายตัวออกหมายความว่าจะมีการที่ดาวพุธนะคะย้ายออกนะคะไปอยู่ในเรือนสหชะเรือนราศีเมถุนนะคะก็จะมีดาวศุกร์ย้ายตามไปด้วยและมีดาวอาทิตย์ย้ายตามไปด้วยนะคะพอเขาย้ายออกไปเนี่ยก็จะหมายความว่าการที่คุณดีลงานกับลูกค้านะคะหรือการที่คุณพูดคุยประสานงานติดต่อกับลูกค้าไว้นะคะก็จะได้รับผลดีนะคะเขาจะตามใจคุณได้ง่ายนะคะคุณพูดอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยเขาก็จะอืออไปกับคุณนะคะหากคุณกำลังโน้มน้าวจิตใจใครอยู่นะคะโน้มน้าวให้เขาซื้อให้เขาตกลงให้เขาเซ็นสัญญานะคะหรือว่าให้เขาตอบรับ กิจการงานของคุณนะคะโปรเจกต์งานของคุณเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะก็จะมีโอกาสสูงมากๆนะคะแต่ถ้าหากคุณทำได้ในครึ่งเดือนแรกนะเอาครึ่งเดือนแรกไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่ดีงามสุดๆนอกจากจะมีหนึ่ง สี่ หกคือกลุ่มดาวแห่งความสมหวังแล้วนะคะมันยังมีดาวพฤหัสที่มันเข้ามาเป็นสี่ ห้า หกที่ได้จีโงลักษ์ด้วยเป็นคู่ธาตุคู่สมพลครบเลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าครึ่งเดือนแรกได้ทำให้ได้เลยในครึ่งเดือนแรกนะคะแต่หากไม่ได้ครึ่งเดือนหลังก็ยังมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะถามว่าทำไมถึงอยากให้เป็นครึ่งเดือนแรกก่อนเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยมันจะมีการเดินมนนะคะเดินไม่ปกตินะคะทำให้การติดต่อประสานงานเนี่ยในเรื่องการงานเนี่ยอาจจะมีการขรุขระนะคะแต่ถามว่าในเรื่องการเจรจาโน้มน้าวจิตใจใครเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดีแหละเพราะว่าดาวมันส่งผลไปในทางที่ดีนะคะดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะในเรื่องการติดต่อประสานงานเนี่ยก็จะให้ผลที่ดีในเรื่องการติดต่อประสานงานอยู่แล้วแต่พอดาวการงานของคุณมันเดินถอยหลังเนี่ยมันทำให้มีความอึดอัดนะคะมีความล่าช้าขึ้นไปนะคะทำให้บางทีเนี่ยเขาก็เซเยสแหละแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่อึดอัด นิดนึงมันก็อาจจะทำให้ขัดใจคุณได้นะคะดังนั้นถ้าหากทำได้ก็คือทำในช่วง ครึ่งเดือนแรกเลยนะคะมีโอกาสที่จะปิดงานปิดจ็อบปิดยอดได้ดีมากๆนะคะและมีโอกาสที่คุณจะได้เจอแวดวงสังคมใหม่ๆนะคะเจอเพื่อนนักธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือแบบ หากเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาเสริมหรือเข้ามาบอกว่าซื้อของที่นั่นถูกกว่านะคะไปร้านนี้ถูกกว่านะคะสต็อกของแบบนี้ดีกว่านะคะคุณจะได้รู้กลเม็ดเคล็ดลับนะคะในเรื่องการงานธุรกิจการงานพัฒนาธุรกิจการงานของคุณเนี่ยให้มันดูก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นให้มันมีความ smooth นะคะให้มันมีความรู้สึกว่ามันง่ายต่อการที่คุณจะเก็บรักษาสิ่งของรักษา อาหารรักษาสินค้าหรือว่ามันมีวิธีการที่คุณจะได้รู้อย่างแยบยลมากขึ้นว่าทำยังไงให้คุณสามารถมีกำไรนะคะจากธุรกิจของคุณได้มากที่สุดนะคะเพื่อนหรือแวดวงสังคมใหม่ๆที่คุณรู้จักเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เข้ามาช่วยเสริมคุณในเรื่องที่คุณสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นได้กำไรจากธุรกิจการงานได้มากขึ้นนะคะดังนั้นถ้าถามว่า ครึ่งเดือนแรกเนี่ยเรื่องการเงินของคุณดีที่สุดนะคะครึ่งเดือนหลังนะคะไม่ขี้เหร่ดีเหมือนกันแต่อาจจะดีน้อยกว่านะคะเพราะดาวศุกร์คือดาวการเงินของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยเขาไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนราศีพฤษภเนี่ยในครึ่งเดือนแรกนั่นเองนะคะก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองมิถุนายนนะคะแต่พอครึ่งเดือนหลังวันที่สิบสามมิถุนายนนะคะจนถึงสามสิบมิถุนายนเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะคือเพื่อนฝูงการเจรจาติดต่อสื่อสารนั่นเองนะคะหมายความว่าคุณอาจจะมีการติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะหรือว่ามีการปฏิสัมพันธ์กับแวดวงคนในสังคม พ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจด้วยกันเองมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณ มีการปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าเพื่อนที่เป็นแวดวงธุรกิจเดียวกับคุณมากขึ้นเพื่อที่จะหาข้อมูลนะคะหาเคล็ดลับวิชาศึกษาอะไรมากยิ่งขึ้นได้นะคะนอกจากนี้นะคะคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะจากการติดต่อประสานงานด้วยหมายความว่าคุณก็มีโอกาสที่จะปิดจ็อบปิดงานนะคะหรือว่าเจรจาอะไรก็ได้รับผลดีนะคะเขาจะเซเยสเขาจะปลาบปลื้มคุณนะคะคุณไปขายงานเขานะคะไปให้เขาซื้อบริการสินค้านะคะหรือว่าคุณไปคุยธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีการพูดจาของคุณมันมีเสน่ห์มากๆนะคะเพราะว่าดาวคำพูดเนี่ยมันไปกุมกับดาวความมีเสน่ห์นะคะทำให้เรื่องการพูดของคุณเนี่ยทำให้เขาแบบหลงนะคะก็คืออยู่ๆคือฟังคุณพูดเอออห่อหมกแล้วก็ตกลงซื้อสินค้าบริการของคุณเฉยเลยนะคะนอกจากเขาจะเอออห่อหมกไปกับคุณแล้วเนี่ยบางทีเขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะในโปรเจกต์อื่นๆได้ด้วยนะคะคุณขายอันนี้อาจจะอยู่ๆเขาอาจจะสนใจอันนี้เพิ่มเพราะเขาอยากจะคุยกับคุณเจรจาติดต่อสื่อสารกับคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะเป็นจังหวะที่คุณมีเสน่ห์ในเรื่องทางคำพูดมากๆนะคะคุณสามารถปิดจ็อบได้มากขึ้นเจรจาอะไรก็ได้รับผลดีได้รับการตอบรับที่ดีนะคะเดือนนี้เดือนมิถุนายนของคนลัคนาราศีเมษนะคะจะเป็นช่วงที่สามารถเก็บเงินได้มากขึ้นเก็บหอมรอมริบได้มากขึ้นนะคะถ้าใครมีงานประจำได้รับเงินเดือนที่เป็นรายเดือนเนี่ยก็จะมีรายจ่ายน้อยลงนะคะสามารถเก็บเงินได้แบบเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะไม่มีรายจ่ายหนักๆที่ต้องให้ว้าวุ่นใจแล้วนะคะส่วนใครที่ทำงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับมีค่าคอมมิชชั่นนะคะเดือนนี้สามารถปิดงานปิดจ็อบปิดยอดขายได้เยอะมากๆทำให้คุณมีรายได้เสริมเพิ่มเติมพิเศษนอกเหนือจากเงินเดือนนะคะทำให้เดือนมิถุนายนนี้นะเป็นยอดขายที่ปังที่สุดเป็น top sales เลยก็ได้นะคะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการขายนะคะหรือว่าจากการที่มีเพื่อนคอยช่วยเหลือชี้ช่องทางในการหาเงินนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะทำให้คุณมีโอกาสดีๆนะคะในเรื่องการเงินมากนั่นเองค่ะ